คุณแม่ขาแล้วถ้าเกิดว่าวันนี้น้องออฟ เฝ้าดูอยู่คุณแม่อยากจะบอกอะไรกับลูกชายบ้างคะ
แม่รักลูก คิดถึงลูกนะออฟคิดถึงหนูทุกวันเลยคิดถึงน้องโอ๊ตด้วย ออฟดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ เดี๋ยววันหนึ่งแม่ดาตามไปลูก
ค่ะ วันนี้คุณแม่กลับมาสดใสสดชื่นเหมือนเดิมถ้าออฟเห็นออฟต้องดีใจ
ค่ะ
จากวันหนึ่งที่คุณแม่อยู่ใน
พี่ว่าเขาดูอยู่ข้างบนแหละ
ใช่ค่ะวันนี้เขาจะยิ้มกับคุณแม่ค่ะแล้วรู้ว่าคุณแม่อยู่ในหนังซึ่งหนังก็ประสบความสำเร็จมากๆ40 ปีจากการที่เคยแสดงภาพยนตร์วันนี้40 ปีผ่านไปยังได้แสดงภาพยนตร์อยู่เลย
ใช่
วันหนึ่งนั่งดู Club Friday Show อยากเป็นแขกรับเชิญจังเลยก็ได้มา
ใช่ เรื่องจริงนะดู Club Friday เนี่ยตลอดเราก็นั่งนึกนะ เขาจะเอาเราไปออกบ้างไหมนะเราจะมีอะไรพูดกับเขาไหมนะ ก็ได้แต่คิดนะไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะมีโอกาสนี้
ค่ะ
ชอบนะแม่จะบอกอะไรให้นะแม่อยากไปออกนานแล้วนะเนี่ย
โอ
โอ้ยคนเรียก้ เขามาเรียกแม่ตอนแก่เนี่ยนะ
แล้ววันนี้หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณแม่มาพูดที่นี่ก็เป็นหลาย
เป็นเกียรติเช่นกันครับ
ค่ะ
สิ่งหลายอย่างที่ไม่เคยพูดมาก่อน
ไม่เคยค่ะเอาเป็นว่าไม่เคยพูดกับรายการไหนเลยตั้งแต่สาวยันแก่
อืม
เพิ่งจะมาเปิดตรงนี้พูดกับน้องเขาว่าหนูรู้ไหมว่า แม่ไม่เคยให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้ไหนนะ
ค่ะ
จริงๆก็อยากให้สัมภาษณ์ลึกกว่านี้แต่ว่าก็อย่าเลยเพราะว่ามันลึกไป
นี่ก็ลึกมาก
เนาะ
นี่ก็ลึกแล้วฮะคุณแม่นี่ก็ลึกแล้ว
แล้วคุณแม่คะ นี่ก็ลึกมากแล้วค่ะเผื่อว่า
จริงอะ
ครับผม
วันนี้ใครๆก็ตามที่ติดตามดูอยู่ค่ะคุณแม่สีดาเป็นคนหนึ่งที่เจอชีวิตที่หนักหนามากๆอยากให้คุณแม่บอกกับหลายๆคนที่ตอนนี้อาจจะเจอเรื่องยากๆของตัวเอง
ก็อยากให้ดูสีดาเป็นตัวอย่างนะคะว่าอย่าไปย่อท้อกับอุปสรรคที่เราจะเกิดขึ้น สู้นะคะสีดาตัวคนเดียวนะสีดาก็ยังสู้เลยเพราะฉะนั้นสีดาจะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อย่าไปคิดอะไรในทางลบผิดๆอยู่สู้เพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเหมือนสีดาทุกวันนี้
ก็อาจจะเคยมีคนเข้าใจถูกเข้าใจผิดอะไรกันเยอะแยะมากมายเต็มหมดนะครับอย่างคุณแม่สีดาบอกว่าขนาดไปนั่งดูประวัติตัวเองในโลกของอินเทอร์เน็ตประวัติยังผิดเลย นะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นอย่างน้อยวันนี้ได้ฟังจากปาก
ใช่
ตรงจากหัวใจของเธอคนนี้นะครับที่กลั่นกรองไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความอดทนความผิดพลาดซึ่งเธอยอมรับแต่ไม่ซ้ำเติมและไม่บดขยี้ตัวเองเพราะว่าวันนี้ยังนั่งหัวเราะให้กับหลายๆเรื่องในชีวิตได้ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราสามารถมองย้อนกลับไปถึงความผิดพลาดของชีวิตของตัวเองในหลายๆเรื่องและเรายิ้มให้กับมันได้หัวเราะให้กับมันได้แล้วก็รอติดตามงานจากเธอคนนี้ต่อกันละกันนะครับอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่เราภูมิใจเช่นกันคุณแม่สีดาครับขอบคุณครับคุณ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะที่ได้รับเกียรติ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฝันที่เป็นจริง